นี่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับนัดอีสานบรรณศาสตร์ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสกูทุกคนครับผมวันนี้ก็มาหาหน่อไม้พี่น้องครับทั้งหลังครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าสิออกบ่ออกครับพอดีฝนตกไหมพี่น้องก็เลยมาหาร่องเบิ่งครับพี่น้อง ไปเฮา อู้นี่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย หน่องามอยู่ครับ หน่อไม้ไฟไหม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ย นี่กำลังแกงเสียบเลยพี่น้องนี่ ออกใหม่ๆเลยครับฝนตกบาง2-3 มือ โอ้นอนนี่แม่พี่น้องเลย เป็นแหนงเหี่ยวแล้วครับ ไปจังซี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ไผ่ครับพอดีไฟไหม้เนาะพี่น้องผมก็เลยมาหาร่องมึงครับ คืออยากแกงหน่อไม้โอ้ยนี่พี่น้องนอนหนึง ทางในครับทางในทางในพี่น้อง เห็นไหมครับพุ่นนะ โอ้มื้อนี้มานมานมานพี่น้องแสดงว่าบ่มีห้อยคนมาหาครับพี่น้อง ผมมาหาเป็นผู้แรกครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องนอนหน่อยๆนึงครับ ฝนบ่อยตกครับบ่อยออก นี่ครับ เอาไปแกงนี่หวานดีขนาดนี้พี่น้องธรรมชาติล้วนๆครับ บ่อยเกิดมาใหม่พี่น้องอุ้ย เห็นไหมครับ งามเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยนอบักใหญ่เลยครับ ป๊าด คือหลักออกนอเดียวเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ งามขนาดครับ เตาเบิ่งอีกนะหามีนอนั่งดินพี่น้อง บ่มีพี่น้อง ไปเฮาหากอไม้ครับ นี่ครับพี่น้องซับเมื่อกี้นี่สองนอครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่พี่น้องพอได้แกงครับพี่น้อง กินบ่เบิดหรอกครับ นี่แหละพี่น้องคนบ่มาหาหลายครับ มื้อนี้ก็เลยได้อยู่ครับมื้อนี้ นี่แหละพี่น้องมาหาข้าวเดียวครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ